อ่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง <laughs> เจ๊งเจ๊งเจ๊งสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องซูนามินะครับก็อันนี้แอสพี่คือแอส Sunn นะครับก็วันนี้พี่ก็จะมาทำอะไรพี่จะมาเปิด เอ่อของที่ซื้อมาจากร้าน Animate Store นะครับนั่นก็คือพี่พี่ได้ไปซื้อซีดีของแผ่น Leonis มาเนาะก็ ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เปิดเลยก็กะว่าจะมาทำ moment การเปิดให้พร้อมกันกับทุกคนให้ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเนาะก็ถ้าพี่พูดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะอันนี้พี่เพิ่งทำครั้งแรกเลยแบบอัดสดๆไม่มีการเขียนสคริปต์อะไรทั้งนั้นเลยเนาะมาโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันนี้พี่ยังไม่รู้เลยนะว่าอะไรอยู่ด้านในบ้างแต่มันน่าจะมีตัวแผ่นนี่แหละแล้วก็ภายในตัวแผ่นอ่ะมันจะมีเอ่อมันจะมีพวกการ์ดตัวละครอะไรพวกนี้แถมมาเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อ๋ออันนี้พี่จะแกะขออนุญาตแกะสดๆเลยเนาะอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ร้านค้าเขาเขาให้พี่มาเอออันนี้ ขอใช้เวลาแกะแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับอ่ามันแกะมันออกจะแกะยากยากไปสักนิดนึงเออ เออเขาเอาจริงๆเขาก็ทำทำไอ้เนี่ยออกมาออกมาค่อนข้างดีนะครับอ่าโอเคมาละ โอเคมา เดี๋ยวพี่พยายามเปิดเปิดทีละชิ้นทีละชิ้นนี่เนี่ยอ่าก่อนอื่นพี่เอาอันนี้ออกมาก่อนอ่า พี่ขอเอาโปสเตอร์อะไรไอ้โปสเตอร์อ่ะอันเนี้ยจะเป็นตัวที่เขาแถมมากับตัวของเอ่อ แถมมากับตัวของ ไอตัวซีดีอะไรตัวนี้เนาะไว้เดี๋ยวพอดีแผ่นมันใหญ่มากเลยไว้เดี๋ยวพี่พี่ไว้เอ่อไว้เดี๋ยวค่อยเป็นตอนท้ายของไอ้นี่แล้วกันเนาะท้ายคลิปแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวพี่จะมาเปิดเปิดตัวนี้ว่าอันนี้เป็นโปสเตอร์อะไรแต่พี่ก็พอเห็นหน้าตาของมันแล้วแหละแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาเปิดแล้วกันนะครับพอดีมันใหญ่มากเลยอะโปสเตอร์แผ่นนี้มันใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแปะแกะอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคมาเรามาดูของด้านในกันดีกว่า มา โอเคของด้านในเนี่ยถ้าใครพี่บอกก่อนว่าถ้าใครซื้อจากร้านอนิเมะอะแล้วซื้อซีดีครบห้าแผ่นใช่ไหมเขาก็จะมันก็จะได้ซีเดี๋ยวพี่จะไอเนี่ยเอาเอา ticket ตัวนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นใบเสร็จใบเสร็จมีนี่ด้วยอ่ะมี มีตาสแตมป์อะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะโอเคอ่ะต่อไปก็จะเป็น เป็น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  อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้นี่ไงอันนี้อันนี้อันนี้ที่พี่ที่พี่พูดถึงเนาะก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ก็ถ้าสมมุติว่าเรามีแผ่นครบอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็เขาก็เราก็อุ้ยอุ้ยโทษทีโทษทีโทษทีอืมถ้าหากเรามี แผ่นเอ่อซื้อแผ่นครบห้าชุดอะไรพวกนี้เขาก็จะให้ให้ เอ สาม เอ สาม เคลียร์โปสเตอร์อะไรพวกนี้มาเนาะก็แต่ละแผ่นมันก็ราคาค่อนข้างแรงมากเลยพี่ก็แนะนำว่าถ้าใครมีละถ้าใครมีตังค์หรือว่าอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยค่อยเนี่ยค่อยสะสมให้ครบทุกแผ่นอะไรพวกนี้แล้วกันแต่แต่ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ติดอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทั้งในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าตัวเนาะก็จะพยายามสะสมมาให้ได้ให้แล้วก็มาเปิดให้ทุกคนได้ได้รับชมกันเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัว ticket ของตัวเอ่อทางร้านเขาเนาะมามาถึงรายการไฮไลท์ของเราแล้วครับ อ่า อุ้ยพี่ลืมลืมไปพี่ลืมหยิบกรรไกรมา <laughs> มาต่อไปก็จะเป็นอ่า ตื่นนี่อ่านี่คือ ซีดีเลโอนี้นะครับผมที่พี่ไปสอยมาจากทางร้านนี่ให้ให้ดูไว้นี่ก่อนก่อนก่อนการเปิดซองนี่ให้ดูซ้ายซ้ายให้ดูขวาเผื่อใครยังไม่รู้นะครับช่วงนี้พี่อันนี้ก็เป็นสินค้าจากเกม Project Sekai เนาะก็ซึ่งช่วงนี้พี่ก็ stream เกมนี้อยู่บ่อยๆด้วยก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับก็อยู่ในช่องช่องช่วงนี้พี่จะ stream ช่อง YouTube เป็นหลักนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมร่วมสนุกร่วมกิจกรรมอะไรพวกนี้กันได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับยังไงพี่ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนคนที่เข้ามาเล่นกับพี่เนาะโอเคอันนี้ก็พี่ให้ดูหน้าหลังคร่าวๆอะไรประมาณนี้ครับอ่าแผ่นก็จะประมาณนี้โอเคก็ในถุงในถุงก็เดี๋ยวพี่ขอเช็คในถุงนิดนึงอ่าในถุงก็ไม่มีอะไรละโอเคงั้นพี่ขอขอนี่วันนี้เราจะมาเปิดตัวนี้กันนะครับอ่าเราจะมาลุ้นของแถมกันนั่นแหละว่าของแถมตัวเนี้ยเราจะได้อะไรกันโอเคส่วนใหญ่จะเป็นถ้าใครเล่นเกมนี้ก็จะรู้ว่าเกมนี้มันเป็นเอ่อ สามดาวการ์ดสามดาวตัวละครอ่ะมันมันจะแถมมากับในนี้เนาะก็อันนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะให้การ์ดตัวอะไรมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเราเราจะได้ตัวอะไรกันนะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้พี่รู้สึกว่าขอเวลาไปหยิบกรรไกรสักครู่หนึ่ง อ่าโอเคไม่ต้องกรรไกรแล้วพี่เอาคัตเตอร์มาเลยดีกว่ามาเดี๋ยวเราจะมา เปิดกันสดๆตรงนี้ให้ให้ทุกพร้อมพร้อมๆกันกับทุกคนเลยเนาะโอเคแล้วมาลุ้นกันพร้อมกับพี่ว่าพี่จะได้ตัวละครอะไรกัน โอ้ต้องแกะด้วยครับ เพิ่งนะเดี๋ยวต้อง พี่ต้องใช้สมาธิในการเปิดอ่าแค่นี้ก็ น่าจะเพียงพอต่อการต่อการเปิดของพี่ละอ่า <laughs> อาจจะติดขัดไปนิดนึงนะอันนี้เป็นคลิปแรกเลยในการในการเปิดอะไรพอไปพร้อมกันอย่างนี้ก็พี่อยากลุ้นมาลุ้น moment อะไรความรู้สึกอะไรพร้อมกันเดี๋ยวทุกคนเนาะอ่าโอเคมา อ่ามานี่ นี่ครับผมอ่าอันนี้เป็นสติกเกอร์อันนี้ติดติดไว้อยู่ตอนแรกก็ไม่มีอะไรเนาะราคาราคาตัวแผ่นตัวนี้ครับเผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้ ขายที่หน้าร้านของ Animate อะราคาประมาณหกร้อยสี่สิบบาทนะครับก็ใครช่วงนี้ก็มันยังอยู่ในเอ่อช่วงช่วงซื้อแผ่นอันนี้อยู่นะก็ใครสนใจก็สามารถไปเอ่อ ไปซื้อกันได้นะครับก็ ก็ถ้าใครสะดวกนะครับแต่ว่าแต่ว่าทางร้านมันก็มีสั่งออนไลน์อะไรพวกนี้เนาะก็อย่าลืมไปก็สามารถสั่งผ่านผ่านทางออนไลน์อะไรพวกนี้กันได้นะครับอ่าอันนี้จะเป็นแผ่นแผ่นนี้นี่อ่าแผ่นติดติดตัวของ อ่าตัวแผ่นตัวตัวซีดีเนาะอ่าจะให้ดูให้ดูชัดๆอืมมัน อ่านี่อ่าป้องโฟกัสละอ่าอันนี้ก็จะเขียนว่า Studio Made in Japan อะไรพวกนี้แล้วก็มี Colorful Stage เนาะพร้อมกับตัวบาร์โค้ดอ่าดัน อันนี้ก็จะเป็นอ่า ก็จะบอกว่าในนี้มันจะมีเพลงอะไรก็จะมี Needle กับอีกเพลงตัวของ Needle กับอีกเพลงหนึ่งเนาะ Needle นี่ก็เป็นเพลงเพลงเออเพลงประจำของวงนี้แล้วฮะนะฮะ <laughs> โทษทีเป็นน้องไปซะแล้ว <laughs> นี่แหละโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวของตัวกั้นตัวกั้นของตัว ซี ดี นะครับอ่าโอเคไม่มีอะไรอ่าคราวนี้เรามาลุ้นไฮไลท์ตัวเด็กของเราแล้วครับเดี๋ยวพี่จะเปิดตื่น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  ไม่มีเสียงซีดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวตอนตอนเนี้ยตอนทำคลิปเดี๋ยวพี่ใส่ใส่นี่ซีดีเอ่ออะไรนะใส่ใส่เสียงนี่ให้อ่านี่คือแผ่นเพลงนะครับโอ้ ดูไอ้นี่มากเลยอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ให้ ดูก่อนทำให้ดูชัดๆโอ้ดูสวยงามช่างสดใสและสวยงามมากเลยครับในแผ่นเพลงนี้นะครับก็จะมีเอ่อเพลงเพลงอยู่สี่อ่าจะเรียกว่ามีอยู่สี่สี่ชุดเพลงเนาะก็จะมี Needle กับอีกเพลงหนึ่งแล้วก็อีกเพลงหนึ่งพี่จำไม่ได้ชื่ออะไรพี่ <laughs> เพลงหนึ่งพี่จำไม่ได้จริงๆแต่ว่าอีกเออมันจะมีเพลงที่มีเสียงร้องอ่ะสองเพลงกับเพลงที่มีแต่ instrument อ่ะสองเพลงนะครับอ่ะของส่วนของแถมเราจะอยู่ในนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรมาเดี๋ยวพี่จะค่อยๆแกะมันก่อนเนาะอืม แกะไงดีแกะไงดี <laughs> โอเค อ่ามามา มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาสักครู่นะครับเอ่อพี่ดูก่อนว่าจะแกะจะแกะ จะเอาไอ้ของแถมอะไรตรงเนี้ยออกมาออกมาได้ยังไง นะครับอืม อืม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  อืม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 อ่ามันติดมันจะติดอยู่ <laughs> ถ้าทางมันติดติดนานเลยนะเนี่ย อ่ะ อ่าได้ละได้ละได้ละอ่ามามามาพี่พี่เนี่ยเท่าทีใช้ใช้เวลาใช้เวลาแกะไอ้ตรงนี้นานไปหน่อยนะครับโอเคมา ในเนี้ยมันก็จะมีการ์ดการ์ดตัวละครที่แถมมาเนาะโอเคมาเรามาลุ้นกันเลยหนึ่งสองสามเราจะได้การ์ดตัวอะไรหนึ่งสองสามป้าบ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยอ่าในนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เนื้อเพลงเนื้อเพลงเนาะของตัวเพลงนะครับก็ใครอ่านออกก็สามารถเอาไปร้องกันได้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ อ่าน่าจะเป็นการ์ดที่แถมมาเนาะหนึ่งสองสามเป็น โอ้ ชิโฮครับโอ้ ชิโฮได้ชิโฮครับซึ่งนี่ก็จะเป็นการ์ดที่แถมมากับตัวของอ่า ตัวตัวตัวแผ่นซีดีอะไรตรงนี้นะครับก็พี่ได้พี่ได้ชิโฮนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นมือเบสของวงเลโอนีนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่มีความค่อนข้างสวยงามเดี๋ยวพี่จะให้ดูใกล้ๆอ่าอันนี้จะเป็นการ์ดใกล้ๆของโตชิโฮนะครับอ่าด้านหลังเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วเป็น Project Sekai Colorful Stage เนาะอ่าโอเคก็หลักๆก็คือพี่ได้พี่ได้การ์ดของชิโฮมานะครับวันนี้โอเค นี่ครับก็อันนี้จะเป็นการ์ดแบบจำพวกเอ่อพวกการ์ดสามดาวอะไรของของในตัวเกมนะครับก็ ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดของสามดาวแบบ Awake แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการ์ดที่แบบว่าปลดปลดความสามารถอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะโอเคมาคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะในคลิปของพี่คลิปของพี่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะมีเอ่อซีรีส์นี้พี่ตั้งเป้าอะไว้ว่าน่าจะทำสักห้าชุดเนาะก็เดี๋ยวตอนหน้าน่าจะเป็นของตอนมมจำเนาะก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาเปิดอย่างนี้อีกทีหนึ่งให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะโอเคยังไงก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับการเปิดอาร์ตการเปิดเอ่อซีดีครั้งแรกของพี่นี้ถ้ามันติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยละกันเนาะถ้าเสียงพี่อาจจะไม่ชัดเบาไปดังไปอะไรยังไงก็พี่พยายามพูดสุดๆแล้วก็ ถ้ามันไม่ชัดยังไงพี่ก็ต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel พี่ด้วยนะครับ ก็ถ้า เอ่อถ้ามียอดเยอะๆ ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่อย่างมากๆเลยนะครับ โอเค ยังไงวันนี้พี่คลิปนี้พี่ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ